เราใน
ชมรมนะครับวัฒนธรรม
เทพราสอนสีจีวราสังสามพระมาสาวะเดินเธอยีนาปริสีทั้งรอยแบบพรหมกุศินาภา ยันปานังสนังกันนัง ก็ตุสุรังกัมตังพุทธาธรรมสังโฆนุภาเวนังยุนังสเม ธรรมจารย์กรมรูปรางแต่ตรงเสียนบริสุทธิ์ทิฏฐิอนุเพียรที่คุณปมัญญ เรียนเยืองกมาได้ได้กัดว่าไม่ปรายมบันก็จะไปประดาคลายเรา
จากนั้นก็จะเตรียมเวทีบนเวทีนะครับเพื่อที่ต่อไปนะครับสุภาพบุรุษนะครับยกเก้าอี้ให้หน่อยจากข้างบนนะครับอัธยาศัยนะครับ
โอ้ให้เป็นธรรมเนียมให้เป็นธรรมเนียม
พี่ครับตรงนี้ ตรงนี้สีเลนมาตรงนี้หน่อย ยาย่าก่อนครับ ครับ ท่านครับมองกล้องเลยครับคุณสมรสขยับไปด้านขวาครับผมครับโอเคครับ มุมกล้องต้องสวยนะครับเราอย่ารีบท่านในมือทางโน้นนะครับ หลังจากนั้นท่านนะครับกินเข้าไว้นะครับ ครั้งเดียวในชีวิต ครับในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตกราบ
พี่ประหยัดแก้วเอกท่านเกษตรอำเภอลำดวนมาเพื่อแสดงมุทิตาจิตนะครับ กับพี่ๆที่ได้เดินทาง มาถึงเส้นชัย นะครับของชีวิตรับราชการ เป็นเส้นชัยที่ถึงจุดสิ้นสุดแต่ก็จะเป็นจุด เริ่มต้นใหม่ของชีวิตอีกเหมือนกัน ผมมั่นใจว่าชีวิตราชการนะครับ ของพวกเราทุกคนนะครับ ไม่ได้แตกต่างจากพี่ทั้งสองเลยเมื่อเกือบ 40 ปีที่แล้วที่ได้อาสาเข้ามา รับใช้พี่น้องประชาชนนะครับ จนมาถึงที่อำเภอลำดวนซึ่งเป็นจุดหลักชัยของพี่ทั้งสองนะครับ แต่ผมมั่นใจครับว่าพี่ ก็จะมีความสุขนะครับกับชีวิต ที่เราได้ทำมานะครับ ด้วยความ มั่นคงและก็แน่วแน่ตลอดระยะเวลานะครับ ไม่ได้มีความเสียหายต่อตัวเองและครอบครัว 60 ปีที่เกษียณโดยที่ไม่มี อะไรมาแผ่วพานเราเลยเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับปากน้ำนะครับแต่วันนี้พี่ทั้งสอง ได้ ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์แล้ว ขอให้พวกเราทุกคนได้ตบมือให้กับพี่ทั้งสอง
ครับมอบกับ ยาย่าก่อนครับ ภาพต้องสวยไว้ก่อนนะครับอะไรก็แล้วแต่ช่างมันเอาภาพสวย
วันนี้ ผม รู้สึก จะว่ายินดีก็ไม่ใช่ จะว่าเสียใจก็ไม่เชิง เพราะว่าพี่ประหยัด มาอยู่ลำดวน ก็ได้ ปฏิบัติหน้าที่ ดีมากๆเลย ผลงานพี่ประหยัดนั้น ผมว่าไม่ผิดหวังชาวอำเภอลำดวน ไม่ว่าทางท้องที่กับท้องถิ่น ไม่เคยบกพร่อง ครับเนี่ยนี่คือข้าราชการที่ เดินทาง เข้ามาถึง 60 กิโลเมตร ครับนี่เป็นสิ่งที่ เราชื่นอกชื่นใจ
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านกำนันสำเร็จนะครับขึ้นด้านทิศใต้นะครับเพื่อกล่าวแสดงมุทิตาจิต
ก็ก่อนอื่นก็ แสดงความ ยินดีแล้วพี่เนาะ <laughs> นะครับขออนุญาตเรียกพี่ก็แล้วกันนะครับขออนุญาตถอดหัวโขน พี่ประหยัด <laughs> แล้วก็ พี่แป๊ดนะครับทั้งสองท่านนะครับ วันนี้ก็รู้สึกเสียดายนะครับเสียดายท่านทั้งสองเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ รู้จักกันมานะครับเคยทำงานร่วมกันน่ารักทั้งสองคนนะครับขยันนะครับออกพื้นที่มากอย่างพี่ประหยัดนะครับไม่ได้ประชุมกต.ท่านก็ให้ความสำคัญนะครับ ประชุมหมู่บ้านพี่ก็ยังไปนะครับก็ให้ความสำคัญกับ
รับของที่ระลึกจากท่านสจหน่อยครับผม ครับแล้วลำดวนนะครับ ทุ่งขวัญชาตินะครับทุ่งขวัญชาติ มือกลองก็ถ่ายทุกนะครับ หลังจากที่ระลึกกับเพื่อนนะครับเพื่อนๆอย่างนี้นะครับตัวอย่างอย่างนี้ได้ นะครับเพราะครั้งเดียวในชีวิตขอให้มีรูปนะครับได้ถ่ายกับเพื่อน เงินก็ลำเลียงของนะครับมากี่อกม.โชคเหนือใช่ไหมครับไปถ่ายรูปพร้อมกันเลยครับ ญาติเยอะญาติเยอะอกม.โชคเหนือครับโอเคนี้อกม.ที่รักของโชคเหนือครับ กลุ่มสตรีนะครับ อกม.น้องๆกลุ่มสตรีขยับหน่อยครับจะได้ถ่ายรูปพร้อมกัน มาโอเคครับ เอ็มไปด้วยกันเลย ไม่เป็นไรครับจะเป็นไรนะครับเราไม่ถือสาถ่ายรูปด้วยกัน ลำดวนเพื่อนเกษตรโสริตมายังครับยกมือหน่อย นะครับอบต.อุโลกต่อไปนะครับ หลังจากยักษ์สุเส นะครับอคมระดับอำเภอ นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านอำเภออันนี้ชมรมอำเภอนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอนะครับ ลำดวน นะครับท้องถิ่นอำเภอลำดวนมาไหมครับ มีอีกไหมครับถ้ามีก็เตรียมของขวัญนะครับของที่ระลึกอยู่ด้านซ้ายเลยแล้วก็ขึ้นไปมอบเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ได้มาลงทะเบียนนะครับขออนุญาตท่านเอาของขวัญก็ขึ้นมอบบนเวทีได้เลยนะครับ
นะครับของที่ระลึกนะครับให้กับผู้เกษียณอายุทั้งสองท่านนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเพราะว่าบางที จะสิ้นสุดนะฮะ สุดท้ายก็คือท่านปลัดธีรศักดิ์นะครับสุดสงวนนะครับเงินสด 10,000 บาทนะฮะของท่านนะแต่ถ้าเกิดเปิดไม่ถึง 10,000 บาทก็ เดี๋ยวท่านโอนให้นะ โอนอายุทั้งสองท่านนะครับ ได้กล่าว ขอบคุณนะครับแล้วก็กล่าว ผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมนะครับในงานแสดงมุทิตาจิตที่ประหยัดเนี่ยท่านจะพูดยาวนะผมกลัวท่าน ปอแป๊ะผมจะเป็นลมก่อนนะเห็นยืดศักดิ์ นะครับปีหน้าก็ท่านปลัดธีรศักดิ์นะฮะท่านกำลังดูงานไว้อยู่นะ แต่ปีหน้านี่ไม่เดือดร้อนพวกเรานะครับ หลังจากที่ เดี๋ยวปอแป๊ะเตรียมเลยนะฮะเดี๋ยว
ที่ตัวฉันเองมาอยู่ตั้งแต่ปี 60 ก็ได้รับความเมตตา นะแล้วก็มี การช่วยเหลือกันมาตลอดจน สำนักงานเกษตรอำเภอได้มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นนะแล้วก็ พวกเรานะก็คิดแค่ว่าได้บริการ พี่น้องของพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณ มากมายนะไม่รู้จะเอาคำไหน มาพูดนะก็ต้องขอขอบคุณและวันนี้ก็คือเป็นวันสุดท้ายของปีงบประมาณนะตัวฉันเอง นะเรียนจบวิทยาเขตเกษตรสุรินทร์นะปี 25 แล้วก็สอบบรรจุปี 26 ได้ไปทำงานที่อุบล1 ปี แล้วก็ย้ายมาที่สังขะ นะ ที่สังขะตั้งแต่ปี 27 นะแล้วก็ปี 54 แล้วก็ไปอยู่จังหวัดแล้วก็มา ทำงานที่ อำเภอลำดวนเพราะว่า ต้องการดูแลคุณแม่ที่แก่ชรา ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขอบคุณนะทางพี่น้อง ของแก้วเอกและก็มิตรเนตรที่ ได้ส่งเสริมตัวฉันเองนะตรงนี้ก็ ทำให้มีความประสบความสำเร็จนะแล้วก็ ลมหายใจก็คือ มีแต่กรมส่งเสริมนะเพราะว่าเราอยู่กรมส่งเสริมมานาน รับราชการ 40 ปี 40 ปี 4 เดือน แล้วก็ได้ วันทวีคูณ บวกลบแล้ว 14 ปี นะก็คือรวมทำงานไม่เกิน 50 ปีนะตรงนี้ก็ ขอขอบคุณก็อยู่ในวงการ สิงคกีเนาะอยู่ในวงการข้าราชการมา ถึงอายุ 60 ปีนะก็มาอำลา นะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็หน่วยงานราชการที่ ได้รับความร่วมมือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เกษตรได้เป็นวันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณมีอะไรนะให้เกษตรคนนี้ถ้าคิดว่ายังมีประโยชน์ก็ยินดีนะก็ยินดีเพราะว่าหลังจากนี้ก็อยู่ตรงบ้านสวนใจป่วยนะไม่ได้ไปไหนนะคะตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ เพื่อที่จะนำเอาไปใช้ประโยชน์นะครับในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอ ลำดวนต่อไปนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณ รับรางวัลนะรับรางวัลกับท่านเกษตรอำเภอต้องไหว้ตังค์โอ้20 บาทนะ นะครับก็ นะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับการรับมอบรางวัลนะฮะ